สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีในการเปลี่ยนไส้กรองดักไอน้ำเสริมนะครับของ SMC นะครับ ซึ่งง่ายมากๆนะฮะ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ระบายลมออกจากปั๊มลมให้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับขันไอตัวถ้วยกรองเนี้ยตามเข็มนาฬิกาไปทางด้านขวานะ ขันได้เลยนะครับ เกลียวของ SMC เนี่ยเขาจะค่อนข้างขันออกง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดมันแน่นมากขันไม่ออกเนี่ย ให้เพื่อนๆเอาผ้ารอง แล้วก็ใช้พวก ประแจเลื่อนอะไรพวกนั้นก็ได้ครับ มาช่วยไขจังหวะหนึ่งแล้วก็ใช้มือขันออกในลักษณะนี้นะครับ หมุนไปทางด้านขวานะครับ เขาจะออกมา ปั๊บ พอถ้วยออกมาแล้วปุ๊บ ให้เราไขตัวไส้กรองออกครับ ตัวไส้กรองเนี่ยให้หมุนทางขวาเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายมากใช้มือหมุนได้เลยนะ ปึ๊บมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเพื่อนๆต้องเปลี่ยนแล้วก็เอาไส้ใหม่สวมเข้าไป แล้วก็หมุน มาทางด้านซ้าย คือเกลียวพวกนี้มันจะย้อนศรจากน็อตธรรมดานะครับ แล้วเราก็ขันถ้วย อย่าให้โอลิงตัวนี้หายนะ โอลิงต้องอยู่นะ แล้วก็ขันถ้วยคืนไปทางด้านซ้าย เอาแค่พอตึงมือ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับกับการเปลี่ยนไส้กรอง SMC ครับ